วันรอบนี้นะครับมีพี่หยำสองที่มีแบร์นะครับ แล้วก็มีน้องรัน เพราะฉะนั้นถ้าทำอะไรที่ไม่ชัดหมายถึงเอกสารไม่ชัดเป้าหมายไม่ชัดไม่ได้ทำร่วมกันไอ้นนนี่นั่นก็จะจะต้องถูกดึงเบรกหรือยกเลิก จริงๆของเราอันนี้นะครับ ตอนนี้เป็นประกาศเป็นทางการเลย คือเป้าหมายผมก็คือมาทำเทรลเดินป่าระยะไกลให้กับทะเลบัน อ่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งรอบในการสำรวจ ว่ามาร่วมสำรวจ กับเจ้าหน้าที่มาร์ทพัทโททำเทรลเดินป่าระยะไกล ร่วม นะครับนะครับงั้นเคลียร์ว่าเดี๋ยววันนี้เราเดินแคมป์เราอยู่ไม่ไกลอยู่ประมาณสามชั่วโมง เราจะไป take ภูเขาแต่ละภูเขาพื้นที่แต่ละพื้นที่เราจะดูแล ซึ่งเจ้าหน้าที่ดูแลก็ดูแลเราจะไปช่วยดูแล เราจะดูแลทำอะไรบ้างสนับสนุนอะไรบ้างเราก็ทำไป ในพื้นที่เขาเรียกว่าน้ำไหลไปหาใครอ่ะ คุณเป็นลูกหลานของป่าผืนนั้น คุณก็ต้องดูแลป่าผืนนั้น คุณก็ต้องหาทางเป็นไป ยอดน้ำผืนนั้น คุณดื่มน้ำจากที่ไหนล่ะ คุณดื่มน้ำที่ไหนเลือดคุณก็เป็น น้ำใส
ตอนนี้เรามาเด็ด ต้นแซะ เดี๋ยวไปกินช่วงทานข้าว อร่อย ตอนนี้เราก็มาถึง เบสแคมป์แรกนะฮะแล้วก็ ทีมสำรวจทีมวิจัยทั้งหมดก็ มาถึงอย่างปลอดภัยฮะแล้วคิดว่า คิดว่าอีกสักครู่เดี๋ยวอาจจะมีการทำ โรงครัวนะฮะ แล้วก็จะได้ทานข้าวกัน เพื่อที่จะประชุมวางแผนในวันพรุ่งนี้ต่อฮะ นี่มันเนาะปัจจัยพื้นฐานนะนะ ประมาณก็ มอ โอเคนะดีนะกันมั้ง
เรียกอะไรอ่ะมันมันปกติของคนอยู่แล้วอ่ะเขาต้องหาพื้นที่ที่ใกล้น้ำไงเพราะมันสะดวก แล้วตรงไหนที่มันมีกอไผ่อะไรนะพื้นที่ที่มีกอไผ่อ่ะเป็นพื้นที่ที่คนเคยอยู่
สวัสดีอัลฮัมดุลิลละห์ วันนี้เป็นวันที่สองของการสำรวจป่า แล้วก็เราจะไป base camp ที่สองก็ยังไม่รู้ว่า base สองนี่จะอยู่ที่ไหน เราก็จะไป ดูพร้อมๆกัน เจอกัน
Iya ada upeh kayu ni.
ใช่ไหม
Dah, ni hitam ni. หลักการเดินป่านะครับ เวลาเราทิ้งห่างจากพรานหรือว่ากลุ่มใหญ่เนาะ ก็คือ เราต้องสังเกตดีๆว่ามีจุดสังเกตอะไรบ้างอย่างเช่นไม้หัก ทางปิดนะครับส่วนใหญ่ถ้าถ้าถ้าเป็นทางปิดเนี่ยพรานเนี่ยจะจะเอาไม้กั้นไว้ ซึ่ง ก็เป็นสัญญาณว่าห้ามไปทางนั้นนะครับ
ตอนนี้เราถึงที่ ที่ต้องอ่านสัญลักษณ์ฮะ
ทางแยกใช่ไหม
ใช่ครับ ว่าเราต้องข้าม ทางนู้นไหม
Apa tu? Salah.
นี่ทางปิดแล้วนะ
ตอนนี้ทางขาดครับ
อ๋อเนี่ยผ่านมาแล้ว
เดี๋ยวไปคิวแป๊บ ได้ฮะ
อ๋อนี่นี่
ทางนู้นนะ
ทางนี้
โอเคครับ
ไปบอก
แบบนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่เขา อธิบายว่าปิดทางเป็นสัญญาณปิดทาง
ก็คือห้ามไป
แล้วก็ให้เราเลี้ยวขวา
ไทยมีหลักไม่รู้ร้อยหกสิบกว่าหรือร้อยแปดสิบกว่าหลักอืมแล้วก็หลักหนึ่งจะเริ่มที่จังหวัดสตูล
หลักหนึ่ง
ที่เอ่อเกาะปัตมานาที่รัฐปลิตอ่ะนั่นคือหลักหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ส่วนอุทยานแห่งชาติทะเลบันติด อ่าหลักแปดหลักคือหลักหนึ่งถึงหลักแปด อ่าแปดเนี่ยแปดบีแปดและและเราจะไปหลักใหญ่ใหญ่อีกหลักหนึ่ง ที่อ่าใช่ครับ
แสดงแสดงว่ามี แปด เอ ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่มีอยู่ด้านล่าง
หลักใหญ่นี่คือหลักแรกๆหลัก
อ่าเป็นหลักเขาเรียกว่า อันนี้มันจะ แปด บี ใช่ไหมอันนี้ก็คือจับ แปด ซี แปด เอ อย่างเนี้ย แล้วนู้นจะเป็นแปดรู้สึกน่าจะ แปด ซี ใช้หลักว่า อ่าอันนี้ฝั่งนี้นะเป็นประเทศไทยนี่เป็นเป็นหลักสร้างใหม่แต่พอนู้นจะเป็นหลักใช้คำว่าสยาม
สยามอ๋อตัว
ใช้หลักสยาม
อ๋อ
เก่า
คือประเทศสยามเป็นหลักเก่าอยู่มันจะโตกว่านี้เป็นหลักเก่า
อ๋อนี่ไทยแลนด์แล้ว
แล้วก็จะแบ่งจะแบ่ง ระหว่างรัฐเปอร์ลิส ประเทศไทยแล้วก็สงขลา
ครับ อ๋อ
จะเป็นสามประเทศ
เมื่อก่อนเนาะ
<laughs> เรียกสามประเทศเรียกสามประเทศ
วันที่สองจะเป็นเส้นทางที่ เดินขึ้นเขาประมาณหนึ่ง หนึ่งกิโล หลังจากนั้นจะเป็นทางเรียบบนสันเขาซึ่ง จะเป็นเขตแดนระหว่างไทยกับมาเลนะครับ ซึ่ง เส้นทางที่เรากำลังเดินเนี่ยจะเป็นเส้นทางเราอยู่ฝั่งฝั่งไทยนะเราอยู่ฝั่งไทยซึ่งฝั่งขวามือเนี่ย
หมดแล้วครับ
ฝั่งขวามือเนี่ยจะเป็น จะเป็นฝั่ง ฝั่งมาเลเซีย
อ่าตอนนี้เราเจอทางแยกแยกขวา กับแยกซ้ายนะครับ แล้วก็พรานนำที่พรานที่นำทางล่วงหน้าไว้เขาจะ ทำสัญลักษณ์ว่าให้เรา
ซ้าย
เลี้ยวซ้าย เราสังเกตฝั่งฝั่งแหลมๆนะครับ ฝั่งฝั่งแหลมคือฝั่งที่เราต้องไปต่อ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาคือฝั่งที่ห้ามไป
ห้ามไป
แล้วก็อีกระยะประมาณไม่น่าจะเกินสักสามสิบหรือสามสิบเมตรหรือสามเก้าถึงสี่เก้าครับมันจะมีหมุดฝากไว้อีกอีกจุดหนึ่ง
ใช่ อือฮึ
เพื่อเป็น เป็นสัญลักษณ์ว่าเรามาถูกทาง เดินอีกประมาณสักสิบเก้า ยี่สิบเก้ามันก็จะมีอีก อีกเป็นระยะระยะเพื่อให้แน่ใจว่า เป็นเส้นทางที่เรามาถูกต้อง
โอเค
นี่ครับ นี่ก็ใช่
อืม
อ่าอันนี้เป็นหมุดใหญ่นะที่ใช้คำชื่อว่าสยาม อันนี้เป็นหมุดเก่า แต่ถ้าเป็นปักหมุดใหม่มันจะเป็นชื่อไทย อ่าอันนี้ก็เป็นเริ่มจากตรงนี้ก็คือปักหมุดที่มีหมายเลขศูนย์ก็คือแปดสี่เริ่มนับศูนย์แล้วก็ไปเรื่อยๆตามสเต็ป
ตอนนี้ประมาณ หนึ่งกิโลจะถึงเบสแคมป์ของคืนที่สองนะครับ แต่ว่าฝนมาก่อน เอ่อก็ต้องรีบให้ถึงเบสแคมป์ให้เร็วที่สุด เพื่อ ฝนตกจะกาง เอ่อเปลลำบาก นะครับ
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
มาเลยครับกำลังต้มอยู่เลย
ยังไม่เสร็จหรอครับ ภาษาก็แม่อะหมอหมอจิตวิทยา ไปกับหมอจิตวิทยาหมอหมอตุเบะนายบุคคลนาย อ่าว่าว่าไปดู อิรฮามอ่าอิรฮามเวโด เป็นผู้ สติไม่สมประกอบ สมควรรับยาประเภท ลึกชุ
อยู่คดีคดี
อันนี้หลุด
ยกจุยกฟ้อง
ยกฟ้อง ภาษาในการว่าจำเลยน่าจะเอาลง ไปไปด้วยตัวเองแต่ด้วยสติที่ไม่สมประกอบทำให้จำเลยลืม อ่า
Lepas tu lepas tu weather lagi lagi bambak.
อันนี้นักยอมบะ
Weather masuk
<laughs>
weather ada lagi bambak.
ไม่ได้นักยอมบะ
เราได้หน้าหาดแล้วนะผมได้พี่ได้ได้หาดหน้าหาด
วันที่สามครับ วันที่สามครับ บ๊ายบายครับ <laughs> ยังค้างไว้เนี่ย <laughs> วันที่สามครับพี่ <laughs> วันที่สามครับ <laughs> สวัสดีครับ วันที่สามเนี่ยจะใช้เวลาเดินทางประมาณ หกถึงเจ็ดกิโลครับ เป้าหมายก็คือจะเป็นวังวังแรดนะครับวังแรดเห็นว่ามีน้ำตกสวยมาก น้ำตกสวย ลานสวยวิวสวยแล้วก็อากาศดีมาก
อ่าเวลาลง
ครับ
อย่าเหยียบแบบว่าหนักๆเดี๋ยวมันจะทรุดตัวต้องแบบว่าเหมือนนินจาไง
อืม ครับ มาชาอัลลอฮ์อาจารย์โด
ปุ๊บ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 
โอ้ครับนี่เลย
อ่าแบบนี้เลย
ก็ ต้องปีนอีกฮะต้องปีนอีกเล็กน้อยไม่ใช่เล็กน้อยฮะดูความชัน
เอ๊ะ อืมอืม
ความชันแบบยังไงฮะพี่ดู
โอ้ไปได้นี่
อือหือ เจาะเจาะเลยนะครับความชันแบบ ยอด อืม
เจอฝน เอ่อในทางเดินป่าเขาเรียกว่าหุบปีกครับหุบปีกก็คือ เอ่อดิ่งลงเพื่อไปสู่ base camp นั่นแสดงว่าเราใกล้ base camp แต่ว่ามันเป็นทางชันลงนะครับ เราต้อง downhill ซึ่งเอ่อด้วยบรรยากาศที่ว่าฝนมา เอ่อถนนลื่น
วันนี้เราจะไปกันที่นี่เขาพระเพลิง
วันนี้เราอยู่ไหนคะตอนตอนนี้เราอยู่นี่
วันนี้เราอยู่นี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 ่วางวางแรดนี่นี่นี่ตำแหน่งนี้
อืมแล้วเมื่อวานเราเดินยังไง
ไกลเหรอ
เมื่อวานนี้เห็นไหม
อย่างนี้เหรอ เดินอย่างนี้เหรอเมื่อวาน
อื
เดินตามเหมือนเส้นนี้ไหมลุง
ม เออมันมันก็เห็นไหมมัน
ยุงยิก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 
มันมันก็เลยไกลเห็นไหม
อืมจริงๆแล้วถ้าทางตรงมันใกล้เนาะ
อ่าแต่ว่า อ่าแต่วันนี้เขาเพลิงอยู่นี้แต่ดูเส้น contour
อืม
มันคือหมายถึงยังไงครับเส้น
อืม
contour เนี่ย
สูง
สูงเอ้าธรรมดา
สูงถ้าทีทีอย่างนี้เนี่ยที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 อย่างนี้สูง
อ๋อ
เห็นไหมพอถ้าเป็นที่โล่งที่ที่ลุ่มอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้ที่ที่เรานอนเมื่อคืนก่อนเห็นไหมมันจะเป็น
อืมห่างๆหน่อย
อ๋อ
พรุอ่ะเห็นไหมมันจะ มันจะเป็นที่เสมอมีเป็นที่โล่ง
อืม
ตรงนี้มีรอยตัดไหมข้างบนเนี่ย ทางนู้นไม่มีรอยตัดเลยครับ ตะเคียนทองความสูงประมาณเอ่อยี่สิบเมตรได้ ได้ไหม เดี๋ยวจะกะดู มันพญาต้นไม้นี่นี่พญาต้นไม้
Ni. Ha.
แล้วต้นใหญ่ไหมไป
Hok besar apa dah? Dia tak serupa semua orang. Tak tak rupa. Hmm, ada semua ni tak tak serupa. Pohon ni dia ada dia, dia ada orang eh. Ni tak ada.
แล้วมันโตไหมแม่
Besar apa?
จานไม่ได้ก่อนจาน
Ya, tak serupa kadang kalau ni dia, dia ada orang.
อ่า
Ada.
อ่าเอาดิ อันนี้พญาต้นไม้
Hak ni tak ada orang. Hmm.
แล้วมันโตขนาดไหนไหม
Oh, besar besar tubuh.
ไม้ป่าสงวน
Hmm. Dia bagi payah ต้นไม้ Saya ke apa bagi? Gak gajo gajo.
Ajo,
กาจอกาจอพกายู
Ha.
ขี้สมเสร็จเหรอฮะ ทำยาได้ ยาอะไร บะวะ
Tanya orang tua-tua kampung tu kalau.
อ๋อ
นี่คือรังหมูป่า อ่าซึ่งหมูป่าเขาจะทำรังแบบนี้ เอ่อเพื่อคลอดลูก อ่าในนี้ก็จะมีลูกครับหมูป่าอยู่ อ่าซึ่งเราก็พยายามเดินเบาๆคือถ้า หงุดหงิดเมื่อไหร่ก็จะออกมานะนี่เป็นรัง
Ada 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 ibu anak. Hmm. Dia buat buat.
ก็ เอ่อ อันนี้จะเป็นวันที่วันที่สี่นะครับ วันที่สี่ก็คือว่าจะเป็นคืนสุดท้ายที่เราจะอยู่บนเขาแห่งนี้ และเป้าหมายสุดท้ายที่เราจะไปที่เรียกว่าเขาพับเพลิงก็คือ อีกประมาณ สามร้อย เมตรเราจะเป็นวิวสวย สามารถเห็นวิว สามร้อยหกสิบ องศา และอากาศจะหนาวมาก
โอเคครับ ลองไปดูครับ ไปนำไปครับอาจารย์ นิดเดียวครับ โอ้โห โอ้โห
ครับผมทริปนี้เป็นวันที่สี่ของการสำรวจของพวกเรา แล้วก็วันนี้เรามาถึงยอด เขา ทับเพลิงนะครับ ทุกคนปลอดภัยทีมสำรวจปลอดภัย แล้วก็เป็นทริปสุดท้ายพรุ่งนี้เราก็จะเดินทางกลับบ้านครับ วันนี้เราทำสำเร็จครับ
สลามอะลัยกุม ก็ตอนนี้ก็เวลาประมาณเกือบตีหนึ่งแล้วนะครับ ก็เป็นวันที่ สี่ เป็นคืนที่สี่นะครับ ที่เรา ร่วมสำรวจ ตอนนี้ ณ ตอนนี้เราอยู่บนเขาพลับเพลิงนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ลมแรงมากนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีฝนตกด้วย เอ่อเรา ตัดสินใจที่จะนอน ตากลมนะครับคืนนี้เพื่อจะให้รู้ว่า เอ่อ ลมบน เอ่อเขาพลับเพลิงเป็นยังไง
แรงแล้ว ถ้าภาษา ภาษาชาวบ้านก็คือแรงแบบไม่มีอะไรกั้นพูดง่ายๆคือแรงแรงแรงจริงๆ
อือหือ ครั้งแรกใช่ไหมนี่บอที่ที่นอน
ผมผมครั้งแรก
บรรยากาศแบบนี้ใช่ไหมบอ
ครั้งแรกครั้งแรก
แล้วไปดังเคยนอนไหมแบบนี้
ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ครั้งแรกเนาะกับ
แต่ว่า
สภาพลมขนาดเนี้ย
แต่ว่านี่ก็คือประวัติศาสตร์ของเราใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าผ่าน
สำหรับผมนะ
ผ่านพ้นคืนนี้ก็คือประวัติศาสตร์เลย
เราจะไปเช็คภูเขาแต่ละภูเขาพื้นที่แต่ละพื้นที่เราจะดูแล ซึ่งเจ้าหน้าที่ดูแลก็ดูแลไปเราจะไปช่วยดูแล เราจะดูแลทำอะไรบ้างสนับสนุนอะไรบ้างเราก็ทำไป เป็นพื้นที่เราเขาเรียกว่าน้ำไหลไปหาใครอ่ะ คุณเป็นลูกหลานของป่าผืนนั้นคุณก็ต้องดูแลป่า คุณก็ต้องหาทางขึ้นไป ยอดน้ำผืนนั้น คุณดื่มน้ำจากที่ไหนล่ะ <laughs> คุณดื่มน้ำที่ไหนเลือดคุณก็เป็น น้ำใสนั้น เพราะสัตว์ป่าก็ทำอย่างนั้นนะสัตว์ป่าเขากินน้ำสายไหนเขากิน คือเขาอยู่เพื่อที่จะดำรงความเป็นป่าผืนนั้นเขาอยู่เพื่อให้ป่าผืนนั้นดำรงเป็นแบบนั้น เหมือนต้นไม้ต้นนั้น